สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการมองภาพของรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับ ติดตามได้เลยครับว่ามันจะมีลักษณะเป็นแบบไร
ภาพสองมิตินะครับที่ได้จากการมองทางด้านหน้านะครับด้านข้าง หรือด้านบนนะครับของรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับซึ่งรูปเรขาคณิตสามมิติที่เรานำมานี้นะครับจะมีลักษณะเป็นลูกบาศก์นะครับอันนี้จะมีจำนวนลูกบาศก์หนึ่งลูกนะครับอันนี้จะมีจำนวนลูกบาศก์ทั้งหมดสองลูกนะครับส่วนอันนี้จะประกอบไปด้วยลูกบาศก์ทั้งหมด สี่ลูกนะครับคือวางด้านล่างสามลูกแล้วก็วางซ้อนด้านบนอีกหนึ่งลูก อ่านะครับ เราจะให้สังเกตเห็นว่าลูกบาศก์เนี่ยนะครับเราจำแนกออกเป็นทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับก็จะมีสีฟ้านะครับสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะครับ สีชมพูเนี่ยนะครับจะเป็นลูกบาศก์ที่เมื่อเราด้านนี้เราเรียกว่าเป็น ด้านหน้านะครับส่วนสีฟ้าจะคือด้านข้างของลูกบาศก์นะครับส่วนด้านบนคือสีเหลืองนะครับเมื่อเราคลิกด้านหน้าลูกบาศก์จะหมุนนะครับให้เราเห็นว่าอ๋อนะครับเพราะฉะนั้นภาพสองมิติที่เกิดจากการหมุนลูกบาศก์หนึ่งลูกนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลูกสี่เหลี่ยมครับ และเมื่อถ้าเราต้องการจะทราบด้าน ข้างนะครับเราก็คลิกด้านนี้นะครับด้านข้างด้านข้างก็จะเป็น รูปสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันนะครับจะจะเห็นว่าแสดงด้วยสีฟ้านะครับส่วนต่อไปด้านบนนะครับด้านบนลูกบาศก์ก็จะคือ หน้าของมันนะครับก็คือสี่เหลี่ยมนะภาพสองมิติได้คือภาพสี่เหลี่ยมนะครับแสดงด้วยสีเหลือง ต่อไปนะครับถ้าจำนวนลูกบาศก์เพิ่มเป็นสองลูกที่วางในแนวนอนเรียงต่อกัน นะครับ ยังให้สัญลักษณ์สีเหมือนเดิมนั่นก็คือสีชมพูนะครับจะแทนด้วยด้านหน้าของลูกบาศก์นะครับสีฟ้าจะคือด้านข้างส่วนสีเหลืองนั้นจะเป็นด้านด้านบนของลูกบาศก์นะครับ ถ้าเราคลิกด้านหน้านะครับ นะครับลูกบาศก์ จะหมุนนะครับออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับสองรูป ครับอันนี้คือภาพที่ได้จากการมองด้านหน้านะครับส่วนถ้าเป็นด้านข้างนะครับเมื่อเราคลิกแล้วลูกบาศก์จะ ปรากฏภาพออกมาเป็นหนึ่งภาพนั่นคือรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับ ส่วนด้านบนทายสิครับว่าจะมีกี่รูป อ่าเรามาคลิกดูกันนะครับใช่เลยครับเป็นสองรูปครับ คราวนี้ถ้าเกิดเรานำลูกบาศก์มาเรียงต่อกันสามลูกในแนวนอน นะครับ ทายสิครับว่าถ้าเราคลิกด้านหน้าเนี่ย มันจะปรากฏรูปภาพสองมิติ เป็นรูปสี่เหลี่ยมกี่รูปครับ ดูนะครับ จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมสามรูปใช่ไหมครับ ตามจำนวนสีที่เห็นเนี่ยนะครับ สีชมพูสามด้าน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองด้านข้างเข้าไป ด้านข้างก็จะมี หนึ่งด้านใช่ไหมครับ ก็มีหนึ่งรูปนะครับ เท่าที่เห็น ส่วนด้านบนล่ะครับ ด้านบนที่เป็นสีเหลืองก็จะมีทั้งหมดสามรูป ใช่ไหมอ่าถูกต้องนะครับ ใช่ครับ ต่อไปจะยากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เราจะมีลูกบาศก์ทั้งหมดสี่ลูก แต่ไม่ได้วางเรียงในแนวนอนติดกันนะครับ เราจะวางเรียงในแนวนอนสามลูก และนำลูกสุดท้ายนะครับ ลูกที่สี่มาวางซ้อนด้านบน นะครับ คราวนี้อยากจะทราบว่าถ้าเรามองทางด้านหน้าจะปรากฏ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมกี่รูปครับ อ่านะครับ จะมีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดสี่รูปอยู่ในลักษณะนี้คือด้านล่างจะมีสามรูปและด้านบนอีกหนึ่งรูป นะครับ และถ้าเรามองด้านหน้าล่ะครับ จะออกมาในลักษณะไหน นะครับ ก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมสองรูปนะครับ ที่วางซ้อนกัน อย่างนี้นะครับ ต่อไปด้านบน ด้านบนจะมีรูปสี่เหลี่ยมกี่รูปครับ ด้านบนจะมีรูปสี่เหลี่ยมสามรูปวางในแนวระนาบเดียวกันนะครับ เรามาลองรูปดูรูปต่อไปนะครับ ในกรณีที่นำลูกบาศก์ทั้งหมดห้ารูป นะครับ มาวางเรียงต่อกันในลักษณะแบบนี้นะครับ อยากจะทราบว่าเมื่อเราคลิกด้านหน้า เมื่อเรามองไปทางด้านหน้าเนี่ยครับ จะปรากฏรูปสี่เหลี่ยม กี่รูปครับ ทั้งหมดห้ารูปใช่ครับ นะครับ ก็คือด้านล่างจะมีทั้งหมดสามรูปตามจำนวนในแนวนี้นะครับ ด้านบนจะมีจำนวนสองรูป นะครับ และด้านหน้าล่ะ ด้านหน้าก็จะมีสองรูป แต่ลักษณะการวางจะเป็นการวางซ้อนกัน นะครับ เป็นสองรูป แล้วด้านบนล่ะครับ ด้านบนจะเป็นยังไง นะครับ ด้านบนก็จะมีสามรูป และลักษณะการวางนะครับ ก็จะวางเรียงในแนวนอนนะครับ ทั้งหมดสามรูปเรียงต่อกัน อ่า อ่า คราวนี้นะครับ มาดูภาพสุดท้ายนะครับ อยากจะถามนักเรียนก่อนว่า เรามีลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูกครับที่นำมาวางซ้อนกัน นะครับ อ่า เรามาลองนับพร้อมๆกัน ลูกนี้คือลูกที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า และมีอีกหนึ่งลูกที่วางซ้อนอยู่ตรงนี้ครับ ที่ลูกนี้บังอยู่มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเราจะมีลูก เพราะฉะนั้นเราจะมีลูกบาศก์นะครับทั้งหมดในภาพนี้คือจำนวนหกลูก นะครับคราวนี้เราลองมาเดาซิว่า ถ้าเกิดเราจะมองภาพในด้านหน้าเนี่ยนะครับ จะมีภาพรูปสี่เหลี่ยมปรากฏทั้งหมดกี่ภาพ นะครับนักเรียนลองเดาดูก่อน นะครับเราจะเห็นว่ามีสีชมพูทั้งหมด นะครับ ห้าภาพด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ลักษณะการวางจะวางอย่างไรนะครับเรามาลองดูกัน จะวางลักษณะนี้นะครับเพราะว่า ด้านล่างจะมีทั้งหมดสามลูกนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับส่วนด้านบนที่วางต่อขึ้นไปข้างบนอีกก็จะมีอีก สองรูปด้วยกันนะครับ ต่อไปถ้าเกิดเรามองในด้านข้างเข้าไปนะครับด้านข้างก็คือด้านที่เป็นสี ฟ้าเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งหมดสามหน้าด้วยกันคือ หนึ่ง สอง สาม แต่ลักษณะการวางจะวางอย่างไรนะครับเราลองดูซิอ่านะครับเพราะอันนี้คือด้านล่างจะมีจำนวนสองหน้านะครับและ ด้านล่างอันนี้จะต่อด้วยอันบนอันนี้อีกหนึ่งหน้านะครับเพราะนั้นก็จะกลายเป็นทั้งหมดสามหน้าด้วยกัน นะครับ ต่อไปถ้าเกิดเราต้องการจะมองด้านบนนะครับซึ่งด้านบนที่เราเห็นสีเหลืองนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่หน้าด้วยกันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราเรารู้แล้วล่ะว่าจะมีจำนวนสีหน้าเราอยากจะรู้ว่าเราจะเขียนอย่างไรนะครับเราลองมาดูซิว่ามันวางในลักษณะแบบไหน นะครับจะวางในลักษณะแบบนี้ นะครับเพราะว่านี่อาจจะเรียงต่อกันคือหนึ่ง สอง สามคือด้านนี้ครับตรงกันนะครับส่วนอันนี้จะมีหนึ่งอันที่ต่อท้ายอันนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันตรงกันต้องออกมาในลักษณะของรูปตัว L คว่ำ นะครับ
วันนี้เราคงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้ติดตามตอนต่อไปว่าจะมานำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกนะครับ